วันนี้มี เอฟ ซี นึกถึงปิ่นอีกแล้วค่ะทุกคน เอารถครอบครัวอเนกประสงค์สุดประหยัดเครื่องดีเซล สิบเอ็ด ที่นั่ง มาส่งต่อให้ปิ่นหาบ้านใหม่ให้น้องค่ะ Kia Grand Carnival ตัวท็อปสุดมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟประตูไฟฟ้า สาม บาน รุ่น SXL ค่ะทุกคน เดี๋ยวตามปิ่นมาดูกันค่ะ ว่าน้องจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน สภาพสีก็สวยๆ เดิมๆเลยค่ะ ออกห้างเนี่ย สองล้านสองถึงสองล้านสามเลยนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าหายไปเกินครึ่งค่ะ จะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวตามปิ่นมาดูค่ะ แต่ตอนนี้พาไปดูสภาพคร่าวๆกันก่อนค่ะ คันนี้วิ่งไปแค่ เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองค่ะทุกคน สภาพภายในคอนโซลใหม่มากๆเลยค่ะ คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยค่ะ ลูกค้าบอกรถคันนี้เข้า service ทุกระยะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเข้าเช็คทุกระยะจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู book service กันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ลูกค้าเก็บ book service ในห่อพลาสติกอย่างดีเลยเนี่ยค่ะ คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะ เจ้าของเก่าเป็นคุณหมอค่ะ ใครได้รถคันนี้ไปถือว่าโชคดีเลยค่ะ ได้รถคุณหมอไปใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู book service กันค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ลูกค้าเข้าตั้งแต่ตอนปี หกสอง ก็เข้า หกสาม เนี่ยค่ะ หกสี่ หกห้า หกหก เนี่ยค่ะ ปี หกเจ็ด ก็เข้า ล่าสุดเนี่ยลูกค้าเพิ่งไปเข้าศูนย์มาตอน เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม ปี หกแปด ค่ะ ใครที่เอาน้องไปดูแลต่อนะคะทุกคน ก็เข้า service ต่อคุณหมอได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเอารถไปเช็ค ระยะทุกระยะเลยค่ะ สบายใจได้เลย ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้คงอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับน้อง Kia Grand Carnival ตัวท็อปสุดนะคะ รุ่น SXL ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ ไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน โล เอาไปเลยค่ะ ราคาก่อนปีใหม่นะคะ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวปิ่นขอเอาน้องไปทำสปาก่อนสัก สองสาม วัน แล้วจะมารีวิวให้ชมกันแบบละเอียดเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย